ต้นอ้อ ต้นอ้อจ้า มาหาแม่เร็ว เดินมาหาแม่เร็ว เดิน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 เอ้ยเก่ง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  เก่งจังเลย เอ้ยถ่ายรูปอยู่ลูก ถ่ายวิดีโออยู่ ต้นอ้อไม่สบายท้องเสีย หวัดอาจจะลงลำไส้ ก็คุณหมอก็เลยให้น้ำเกลือนะคะ อืม
เนี่ยตดเร็วแต่ว่านี่ หมอเด็กก็กิ๊ก
หมอเด็กคุณหมอเด็กตรวจอืม
เร็วแต่ว่าไอ้ป้าไปหน่อยอย่างเลยอู้กันหน่อย โอ้โห นี่มานอนเหรอ หาคุณพ่อนี่เร็ว
<laughs>